กูบอกให้มึงปิดไมค์เซ็ง
กดปิดไมค์ใน OBS ไงผมไม่ได้กดปิดไมค์ใน Discord
โอ้ยอย่าช่วยมึงออกไปเลยมึงออกไปนะ ตอนนี้เรามีกันทั้งหมด7คน
เอ้ย
impostor จะมี2คน
อุ้ย
ตื่นเต้นได้ฟอร์มสัสๆอ่ะ
โอเคระหว่างการเล่นนะครับกรุณาทุกคนนะครับใครปิดไมค์ได้ก็ปิดใครปิดไม่ได้ก็เงียบหุบปากไปซะ เฮ้ย
นี่ผมต้องปิดไมค์ปะโอเคปิดไมค์
ทำ quest
นี่คือการเล่น Among Us ครั้งแรกของผมนะครับเพราะฉะนั้นผมเล่นไม่เป็นนะฮะ
หมงมึงเล่นเป็นป่ะหมง มันต้องทำภารกิจอะไรวะ
ปิดไมค์ได้ก็ปิดใครปิดไม่ได้ก็เงียบหุบปากไปซะกูบอกให้มึงปิดไมค์
อะไรอะ มีอะไรเอ่ยอยู่วะ
กูบอกให้มึงปิดไมค์เซ็ง ผมโหวตผม ขอโหวตเซ็งออก ผมขอโหวตมึงออก จริงผมขอโหวตมึงออกมึงออกไปเลยมึงออกไป
ทุกคนหยุดทุกคนหยุดอย่า
มันงงงิงงงิง
ฟังผมก่อนฟังผมก่อน
มันก็ไอ้ห
ผมกดปิดไมค์ใน OBS ไงผมไม่ได้กดปิดไมค์ใน Discord
ไมค์ใน OBS ไม่ต้องปิด
ยังไม่เรารู้ถึงความสนุกเลย
โหวตมันโหวตมันโหวตมัน
โหวตมันขอร้อง
เออ
โอ้ยรอดรอด
เอางี้รอดเหรอ
ประชาธิปไตยไงประชาธิปไตยไง
โอ้โห
ประชาธิปไตย
ไม่มีจริง
ให้โอกาสเพื่อนหน่อย
อันนี้คืออะไรครับ การทดลอง Grab a coffee
ดูจากทรงแล้วคนที่เล่นไม่เป็นน่าจะเป็น imposter เล่นไม่เป็นแน่นอนเลยไฟเฟยไม่ตัด
เราเดินตามคนอื่นนะเราจะไม่ตายใช่ไหม เออมันมืดอ่ะ เราเดินตามคนอื่นนะเราจะไม่ตายใช่ไหม
เราต้องไปซ่อมไฟ เฮ้ย
ผมเจอตูนซ่า
คุณพ่อกูไปซะละ
ตายตรง
ผมห้ามพูดใช่ปะผมห้ามพูดใช่ปะ
คุณห้ามพูด
โอเค
ผมเห็นน้องคุณตูนซ่าตายตรงแถวห้องกล้องครับทางซ้ายของยาน
อ่ะผมอยู่ weapon
ผมอยู่ห้องแอดมินเพิ่งอัพโหลดไฟล์เสร็จและกำลังต่อสายไฟ
หลังจากที่ discuss กันเสร็จรอบที่คุณเสงไม่ยอมปิดไมค์ผมกล้าบอกเลยนะว่าผมมีสแกนแล้ว OJ กับตูนซ่าอยู่กับผมมีอาเธอร์แวบๆมาด้วย
ผมบอกได้เลยว่า killer เล่นไม่เป็น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นนายอาเธอร์
เฮ้ยแต่ผมว่าเพิ่งเดินผ่านคิดที่อึ้มมานะ
นายอาเธอร์มาห้องสแกนแต่ไม่พูดอะไร ไม่ทำ quest ด้วยมาทำไมวะนายอาเธอร์นายอาเธอร์เหมือนจะเดินมาปาดอะแต่ว่าพอเห็นอยู่3คนแล้วแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูฆ่าดีป่ะวะไม่เอาไม่ฆ่าดีกว่าแล้วพอตูนซ่าเนี่ยเดินหลบไปตรงแถวห้อง อะ ผมห่างจากตูนซ่าได้ไม่ถึง10 วิผมบอกเลย
ผมขอพูดบ้างผม
อ่ะคุณพูดบ้าง
เขาเดินไปทางไหนแล้วทำไมคุณถึงตั้งสมมติฐานขึ้นมาเองแบบนี้มันไม่มีจริงอันนี้ที่คุณพูดอ่ะ
แต่ประเด็นเลยกูว่าไอ้คนคือมันมี killer สองคนกูว่าไอ้เสงกับไอ้อาร์ตเนี่ยแหละ
ผมไม่รู้เรื่องผมทำภารกิจอยู่
เมื่อคืนผมเล่นบอร์ดเกมกับไอ้เสงมันร้าย
ผมบอกเลยผมโหวต
ผมโหวตนายอาเธอร์ก่อน
ใครโหวตผมก็คือมึงก็
ไม่รู้โกหกไม่เป็น
ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ดู
ไหนลองพิสูจน์ให้พี่ดู
ได้
ใครตายอ่ะ
มึงอะไร
มึงใคร
กูผิดอะไร
ผมคันปากมากเลยบอกตรง
เขาไม่ให้พูดตอนนี้เขาไม่ให้พูด
กดทำไมใครกด
ผมขอต่อจากเมื่อกี้ครับผมอยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์จริงของนายอาเธอร์นายอาเธอร์ทำ quest ล่าสุดคือ quest อะไรครับ
quest ของผมคือมุดท่อ
ผมบอกเลยว่านายอาเธอร์เอาจริงๆเมื่อกี้ผมเป็นผีนะผมเดินอยู่กับเขาผม
มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้มันห้ามพูดโอ้ยยันเคยมึงเคยเล่นไหมเนี่ยมึงเคยเล่น werewolf ไหมเนี่ย
มึงรู้เรื่องเลยเถอะขอร้อง กูอยากกดเตะมึงออกจาก Discord
จริง มึงออกไปเลยมึงออกไปนะตาหน้ามึงขึ้นมาโหวตมึงคนแรกจะได้หุบปากไป
รอเล่นเฮ้ยผมรอเล่น
ชนะกันแล้ว
ผมรอเล่น
เท่ากับว่าต้องมี impostor อีกคนในเสียงไม่ใช่อีกคนน่าจะเป็น ไอโอ๊ต ผมว่าไอโอ๊ตนี่น่าจะใช่ ห้องไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ อันตรายนะครับ คุณเตเนี่ยไม่น่าจะใช่ถ้าเขาใช่เนี่ยเขาปาดผมไปแล้ว นะ น่าจะเป็นไอโอ๊ต จบ
ไม่ใช่กูปะล่ะอ่ะไม่ใช่กูปะล่ะ
มันก็ไม่ใช่ไง
ตาหน้า
ตาหน้ามึงจะเล่นเป็นไหม
เล่นเป็นแล้วครับเป็นไง
ตาหน้าเล่นเป็นนะ
ไอเต้ก็บอกอยู่ว่ากูร้าย
โอเค